สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้เราจะมา ตั้งโซ่ รถยนต์กัน <laughs> บ้าแล้วมีไหโซ่รถยนต์ ตั้งโซ่รถมอเตอร์ไซค์กันว่ามันยังไงตั้งง่ายๆ เดี๋ยวเราจะลองตั้งให้ดู ตั้งเองได้ไม่ต้องไปเสียตังค์ที่ร้าน ไปดูกันเลยปู้ มาครับมาดูกันเลยว่าต้องใช้อะไรกันบ้างก่อนหนึ่งก็ต้องมีนี่เลยกุญแจเบอร์ 17 แหวนหรือปากตายก็ได้ แล้วก็ เบอร์ 12 เพื่อจะขันหางปลาครับผม แล้วก็เบอร์ 14 เพื่ออีกข้างหนึ่งมันตามของแกนล้อเราก็จับได้ แล้วนี่เลยปื๊ดน้ำมันเกี้ยงน้ำมันเครื่อง <laughs> น้ำมันเครื่องไว้หยอดเวลาตั้งโซ่ เดี๋ยวเราจะมาชี้ให้ดูเป็นจุดๆกันเลยว่าจะต้องไขตรงไหนกันบ้าง แล้วโซ่มันหย่อนยังไง มาดูกันเลย มาเลยครับนี่ครับ โซ่ตัวที่หย่อนหย่อนมากเลยครับผม นี่ตัวนี้หย่อนมากเราก็จะจับตัวนี้คือ เบอร์ 14 แล้วไปขันฝั่งนู้นเบอร์ 17 เพื่อจะคลาย ล้อช่วงนี้ให้มัน โยกแยกได้ปุ๊บแล้วเราจะมาตั้งตัวนี้คือตัวหางปลาครับผม ตัวหางปลาสองข้างแล้วเราจะให้ดู หางปลาสองข้างข้างนี้ กับข้างนู้นขันและนี่เบอร์ 17 ขันง่ายๆครับ เดี๋ยวเรามาดูกันง่ายๆทำกันไปเรื่อยๆ ให้ดูทีละขั้นตอนไม่ยากครับทำเองได้ไม่ต้องไปเสียตังค์ที่ร้าน
รักพี่แล้วจะสุขไม่มีทุกข์แน่นอนพี่จะคอยงอนงอตามวัย โปรดอย่ามองที่หน้าช่วยมองที่หัวใจถึงหน้าร้ายแต่หัวใจฟรุ้งฟริ้ง รักใครรักจริงนะลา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 ความที่มีให้ตลอด ยิ้มทีทีเอาใจทีที ดูแลทีทีตกใจ บอกรักทีทีเติมความหวานทีที take care ทีทีคอยตามใจ บอกแล้วว่าทีพี่ชอบทีทีดูแลแบบเนี้ยโอเคไหม เติมความรักทีทีให้เธอทุกที่จริงจังแบบเนี้ยน้องชอบไหม ความที
ครับผมทีนี้แล้วก็เรียบร้อยเรามาเช็คน็อตทีละจุดตัวนี้ขันให้แน่นนี่หางปลาขันให้แน่นโซ่ตึงพอประมาณหยอดน้ำมันเรียบร้อยลองหมุนดูเสียงไม่มี ครับผมฝั่งนี้ขันให้นงให้แน่นเรียบร้อยก็เป็นอันว่าเสร็จครับผม ครับผมคลิปนี้ก็เป็นไงกันบ้างครับตั้งโซ่โดยตัวเองง่ายๆเลยไม่ต้องไปเสีย20 บาท ทำเองง่ายๆขันน็อตไม่กี่ตัวหยอดน้ำมันใช้ได้แล้วใช้ได้ยาวเลยไปจะหย่อนคลิปหน้าจะพาไปไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบายสวัสดี